ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ อธิบายนะครับ แผนการเทรดที่ผมเข้าจังหวะ scalping ตรงนี้นะครับ ว่าผมเนี่ยใช้เงื่อนไขอะไร บ้างนะครับ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครดูคลิปที่ผมวางแผนเมื่อเช้านี้โซนด้านล่างเนี่ยมันคือโซน demand ใช่ไหมครับ โซน demand ที่ผมตีเส้น 1852.57 เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันตรงกับจุดไหน มันตรงกับปลายไส้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันเป็นแท่งคู่ เป็นแท่งคู่แล้วก็พักตัวลงไป ก่อนที่จะโดนเบรกนะครับ แสดงว่า จุดตรงนี้ มันจะต้องเป็น โซนของ demand นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าชนแล้วมันจะเด้งขึ้นเลยทุกครั้งนะครับ เราต้องดู แท่งเทียนกลับตัวด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชนแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวเด้งขึ้นนะครับ แสดงว่า จุดนั้นมีแนวโน้มที่จะกลับตัวนะครับ แล้วจุดนี้นะฮะเขาชน เข้ามานะฮะเข้ามาใกล้เคียง แต่ว่าไม่ถึงกับชน แต่มันเกิดแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เป็นการ confirm เนาะไม่ชนแต่ confirm เราสามารถเข้าเทรดได้นะครับ เห็นไหมแท่งเทียน bullish นะฮะเกิดขึ้นมา แล้วก็เราสามารถเข้าแท่งนี้ได้เลยนะฮะ 50% ของแท่งนี้ก็ได้ หรือจะรอปิดแท่งก็ได้นะครับ เงื่อนไขของเรานะฮะก็มีการชนที่แนวรับ ชนที่ demand แล้วเกิดแท่งเทียน confirm แล้วยังไม่พอครับ ตรงนี้ เราดูที่ Sto กับ RSI ด้วยครับ ผมดู Sto ด้วยนะครับ Sto อยู่ในช่วง oversold แล้วก็RSI นะครับอยู่ oversold ด้วยนะครับ พร้อมกันเลย ตรงนี้ผมก็ใช้ time frame M5 ในการดูนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะ scalping นะครับ เก็บสั้นนะฮะ ไม่ได้อยากถือยาวมากนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เทรนมันเป็นเทรนลงมาเรื่อยนะครับ ไหลลงมา ถ้าเกิดเราจะเทรดตรงนี้เราต้องเน้นเก็บสั้นนะครับ ผมก็เลยคำนวณหลอตออกมาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันร่วงลงมาประมาณ50เนี่ย 1850 1851เนี่ยผมก็แพ้แล้วนะครับ เพราะว่า stop loss ผมอยู่ บริเวณแถวๆนั้นนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้กราฟตรงนี้มัน react นะครับ จะสังเกตได้ว่ากราฟราคาในทุกๆ ครั้งเนี่ยเขาชน แล้วเขามักจะเด้งก่อน ไอ้ช่วงเด้งนี่แหละ ผมออกหลอตใหญ่ไงเป็นการ scalping มันทำให้ผมเนี่ยได้กำไรนะครับผมไปเล็กน้อยแต่ผมก็ปิดแล้วนะครับ แบ่งปิด เมื่อกี้ก็ปิดไป9หลอตนะครับ เหลืออีก1หลอตเอาไว้ run trend ไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไปไกลสุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาชน SL ผมก็ปล่อยนะครับ เพราะว่าผมเก็บกำไรแล้วก็เก็บทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ดู Sto oversold นะครับ RSI oversold แล้วก็ชนแนวรับพอดีนะครับ มีโอกาสเด้งอยู่แล้ว เพราะโซนนี้ผมบอกไว้แล้วในคลิปที่ผมวิเคราะห์นะครับเป็นโซนนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าใครดูก็น่าจะจำได้นะฮะ เห็นไหมโซนนี้ ก็ลงมาแล้วก็เด้ง มันอาจจะเด้งไกลหรือไม่ไกลไม่รู้นะครับ แต่ ในเมื่อแท่งเทียน confirm เราก็เทรดนะครับ มันครบเงื่อนไขพอดีไง Sto ก็ oversold RSI ก็ oversold นะครับ แล้วก็ชนแนวรับพอดี ก็มีโอกาสเด้งอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปทำ overbought ของ time frame ใด time frame หนึ่งนะครับ อย่างเช่น M5 นะครับ overbought แล้วนะครับ เห็นไหม แล้วเกิด divergence นะครับ เกิด divergence แต่ divergence M5 มันก็เป็นการพักตัวได้นะครับ เราไปเอาแน่เอานอนกับ M5 ไม่ได้นะครับ อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยก็ได้ เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อาจจะพักตัวลงมา ถ้าเกิดว่าไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเนี่ยเขาอาจจะทะลุ high นี้ขึ้นไปได้นะครับ High นี้ ถ้าทะลุ high นี้ขึ้นไปได้ มันจะเป็นการเบรกโครงสร้าง จะเป็นการเบรกโครงสร้าง เป็นการเสียโครงสร้างของขาลงชุดนี้แล้วนะครับ แล้วเขาก็ย่อลงมา ถ้าย่อลงมาแล้ว ไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะครับ เราดูสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็เด้งขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ buy ต่อขึ้นไป เพราะว่าเขาจะกลับตัวขึ้นไป จุดเนี้ยก็จะเป็นการ rebound ของ time frame ใหญ่นะครับ อย่างเช่น 4 ชั่วโมง เพราะว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย oversold อยู่นะครับ เขาอาจจะไป rebound ขึ้นไป เพื่อที่จะ sell ลงมาต่อก็ได้ อันนี้เราก็ต้องติดตามดูกันอีกทีเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะมีความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ